ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ ก็คือ
อยากจะมารีวิวบอกนะคะ เกี่ยวกับ ห้า เคล็ดลับความขาวที่ออยทำมาแล้วขาวจริงๆนะคะ ได้ผลจริงๆแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ห้าห้าอย่างนี้ถ้าเกิดใครลองทำตามจริงๆจังๆอ่ะขาวแน่นอนนะคะก็อยากจะมาบอกนะคะเพราะว่าออยทำแล้วขาวออยไม่ได้ขาวแบบนี้นะแต่ก่อนแต่ว่าถ้าทำตามห้าข้อนี้ขาวแน่นอนนะคะ
ข้อที่หนึ่งก็คือ
เป็นคนสะอาดค่ะ
ก็คือ ต้องขยันอาบน้ำอะสะอาดอะอาบน้ำปกติเช้าเย็นก็ได้นะคะ อาบน้ำแบบว่าเป็นคนขยันอะขัดผิวถูสบู่อะไรเงี้ยให้มันแบบดูจริงจังกับการอาบน้ำสองนะคะ พยายามหลีกเลี่ยง <coughs> แสงแดดนะคะ บางคนบอกว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดฉันต้องไปเจอแดดทุกวันอย่างเงี้ยฉันจะหลีกเลี่ยงยังไงเอออย่างงี้ออยก็แบบก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าคำว่าพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดก็คือพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็พยายามอะให้ให้ได้มากที่สุดอะคุณจะทำวิธีไหนก็ได้ใส่เสื้อคลุมกางร่มนู่นนี่นั่น everything จริงกับเบล ส่วนข้อที่สามก็คือ ทาครีมบำรุง
นะคะคำว่าครีมบำรุงก็คือโลชั่นทั่วไปค่ะ จะยี่ห้ออะไรก็ได้ตามท้องตลาดหรือจะเป็น
มหาตัวขาวหรือจะเป็นแล้วแต่ everything จิงกาเบลเลย แล้วแต่เลยที่แบบที่คุณคิดว่าคุณทาแล้วมันบำรุงแล้วมันขาว ที่คุณคิดว่าแบบเอออะไรเงี้ยออยไม่ขอแนะนำแล้วกันว่าเป็นเป็นยี่ห้ออะไรนะคะครีมบำรุงก็แล้วแต่เลย เป็นโลชั่นทั่วไปที่ทาผิวอะค่ะข้อที่
สี่ข้อที่สี่นี่ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะคะ
ก็คือการรับประทานอาหารเสริม
นะคะบางคนอาจจะรับประทานอาหารเสริมนู่นนี่นั่น วิตามินซี เอ่อกลูต้าบ้างอะไร
บางก็แล้วแต่
นะคะออยทานคอลลาเจนนะคะของ Deewa นั่นเองนะคะคอลลาเจนตัวนี้นะคะออยทานมาทั้งหมดสามกล่องแล้วค่ะกล่องนี้เป็นกล่องที่สามนะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะไปถ่ายกล่องให้ดูคือมีสามกล่องแล้วจริงๆทาคอลลาเจนนะคะคือเราจะจะบำรุงอย่างเดียวไม่ได้อะเราต้องดูแลจากภายในด้วยจะเอาครีมไปทานใน จะเอาครีมมากินก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องกินคอลลาเจนแทนนะคะซึ่ง เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเห็นผลแน่นอนกับ Deewa Collagen นะคะอืมจบไปแล้วนะคือข้อที่สี่ก็คือการรับประทานอาหารเสริมนะอันนี้ใช้วิจารณญาณนะคือออยมาบอกจริงๆว่ากินแล้วมันขาวจริงๆ
มันขาวยังไงวะ คือมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะตัวนี้ตัวเดียวที่ขาว แต่คือมันมันช่วยบำคือมันช่วยบำรุงให้ขาวขึ้นไวมาก แล้วก็แบบทำให้ bling อ่ะ คือออกแดดแล้วมันดูมีออร่าแล้วมันสว่าง เฮ้ยมันดูใสอ่ะ เข้าใจป่ะแบบ มันใสขึ้นอ่ะ มันแบบ เออ มันดู bling ขึ้น อ่ะแค่นี้ละกัน เพราะว่าไอ้ Deewa มัน Deewa เนี่ยมันมีทั้งคอลลาเจน วิตามินซี ไกลซีน คิวเทน นะ มีสารอาหารครบที่แบบเราไม่ต้องไปซื้อแยกอะเราจะทานนู่นนี่นั่นอะเราทานในนี้เลยมันก็ครบอยู่ในตัวนี้เลย ซึ่งไกลซีนมันก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งในกลูต้า มันก็ช่วยให้ขาวขึ้น ซึ่งเราจะไปซื้อทานทำไมอะคือในเมื่อเราทานนี้แล้วมันดีก็ทานอันนี้นะคะดีว่า
ส่วนข้อสุดท้ายนะคะข้อนี้เนี่ยบางคนอาจจะขี้เกียจซึ่งออยพูดเลยนะข้อสุดท้ายนี่สำคัญข้อที่ห้า การทา บี บี ครีมการทา บี บี ครีมเนี่ยหนึ่งกันแดดละสอง ช่วยในเรื่องของความขาวขึ้นได้เร็วร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าการทาบีบีครีมจะทำให้ขาวขึ้นนะคะหนึ่ง สองกันแดด ถ้าเป็น บี บีครีมที่ถูกหลักตามอย.ที่เขาบ่งบอกว่ามีสารเออมีสารอะมีกลูต้า ที่ช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นก็อาจจะทำให้ผิวขาวขึ้นจริงแต่ว่าออยเชื่อได้เลยว่ามันทำให้ขาวขึ้นจริงเพราะว่าออยใช้อ่ะ บี บีอยู่ตัวหนึ่งมาระยะหนึ่งแต่ว่ายังไม่เคยเอามาลงโซเชียล <coughs> ยังไม่เคยบอกใครแล้วก็ไม่ไม่เคยเอามาลงโซเชียลนะคะแล้วก็ปกติออยเป็นคนติด บี บี มากแต่ช่วงหลังๆบางทีก็ไม่ค่อยได้ทาเพราะว่า อ่าอยากจะบอกว่าแบบบางทีก็แบบยังไงอะคือตั้งแต่ช่วงยินดีว่ามาก็ไม่ค่อยทาเพราะว่ามันมันก็ดูแบบ ขาวอยู่แล้วบางทีเรารีบเราก็ไม่ได้ทาแต่ว่าที่สำคัญเลยสำหรับคนที่ผิวยังไม่ bling อะแล้วแบบเฮ้ยมันยังไม่ขาวอะแล้วเป็นคนที่ไม่เคยทา บี บี มาก่อนเงี้ยก็ลองดูค่ะลองเปลี่ยนนิสัยดูเพราะแต่ก่อนเราก็ไม่ขาวทาแรกๆมันอาจจะดูแบบเฮ้ยแปลกตาว่านู่นนี่นั่นแต่เราก็พยายามดูให้มันดีขึ้นอะ
ออยใช้บีบีของ คอลลาเจนกลูต้านะคะ บี บี คอลลาเจนกลูต้านะคะ กล่องจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ เกลี่ยง่ายมาก ไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ และขาวแบบ ขาวธรรมชาติอะไม่ดูขาวโบ๊ะขาวเวอร์ ซึ่งอยากจะบอกเลยเลยว่าแบบไอตัว บี บี เนี่ย ออยใช้มาแล้วเกือบทุกยี่ห้อพูดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนติดติดมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่สองแล้วที่เริ่มที่ใช้ บี บี มานะ คือปีที่สองนะขาวขึ้นแบบเผือกเลยนะ คือแต่ก่อนไม่ได้ขาวแบบนี้นะ อยากจะบอกเลยนะ
คือแบบว่า ถ้าคุณน่ะทาอย่างเงี้ยทุกวันน่ะทาขาวให้มันขาวอะแบบจนจนมันติดมันติดเขาเรียกว่าอะไรอะติดแบบ ติดเป็นนิสัยว่าเราต้องทาถ้าไม่ทาแล้วไม่มันไม่มั่นใจอะเราจะไม่ออกจากห้อง นั่นแหละคือการติดเป็นนิสัยและพอวันหนึ่งที่คุณไม่ทาคุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเฟลอะมันแบบมันดูไม่มั่นใจมันดูผิวดำอะเออแล้วเราลองนานๆไปแล้วคุณลองมาสังเกตตอนคุณอาบน้ำเสร็จผิวคุณจะขาวขึ้นคุณต้องบำรุงห้าอย่างนี้ด้วยนะคุณต้องทำห้าอย่างที่บอกด้วยนะสะอาดหลีกเลี่ยงแดดสะอาดนี่คืออาบน้ำให้สะอาดอาบน้ำบ่อยๆอย่าขี้เกียจอาบน้ำหลีกเลี่ยงแดดนะคะแล้วก็ บำรุงด้วยโลชั่นนะคะแล้วก็บำรุงจากภายในโดยการรับประทานคอลลาเจนนั่นเองนะคะซึ่งออยทานของ Deewa แล้วขาวจริงเห็นผลจริงนะคะส่วนข้อสุดท้ายก็คือทา บี บี ครีมนะคะทาให้ติดเป็นนิสัยค่ะเพราะว่าใน บี บี ครีมก็มีตัวบำรุงที่ทำให้ขาวขึ้นจริงๆนะคะ
อยากจะฝากไว้นะสำหรับห้าข้อที่แบบบางคนอาจจะหาวิธีทำไมอยากจะทำให้ขาวขึ้นต้องทำยังไงบางคนก็ทานนู่นนี่นั่นทานนู่นทานที่เป็นยานู่นนี่นั่นซึ่งบางคนก็ทานยาที่แบบ ไม่ถูก ไม่ถูกหลักอนามัยอ่ะจะพูดยังไงยาที่แบบไม่มีไม่มีอย.เป็นอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้ซึ่งสองอย่างที่ออยใช้นี้ไม่เป็นอันตรายต่อเราแน่นอนเพราะมีอย.กำกับเรียบร้อยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากรู้เพิ่มเติมสามารถถามได้นะคะใต้คลิปได้เลยนะออยยินดีตอบทุกอย่างนะคะไม่มีกั๊กไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะก็อยากจะฝากไว้นะสำหรับ บี บี กับ Deewa นะคะซึ่ง ออยทดลองกินเองทำเองทุกอย่างเดี๋ยววันหลังจะมาทามากินให้ดูอีกเลย
ถ้าเคล็ดลับความขาวจริงๆอย่าลืมไปทำนะคืนนี้ฝันดีนะคะเดี๋ยวจะไปอาบ
อาบน้ำแล้วเพิ่งกินคอลลาเจน บ๊ายบาย
And as long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white, and you're dressed in that.